สวัสดีค่ะ สวนป่าธัญเทพวิถีเกษตรตามใจฉันนะคะ วันนี้จะพามาชมสวนป่าของเราอายุหนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะคะ บรรยากาศหน้าฝนก็จะประมาณนี้ละค่ะ ก็ตัดหญ้าไปบ้างเป็นบางส่วนนะคะ ส่วนไหนตัดไหวก็ไหวไป ส่วนไหนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยไปก่อนนะคะ <laughs> เนื่องจากแรงงานของเราจำกัดนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นดังที่ตั้งใจไว้ก็คือเป็นอุโมงค์ต้นไม้ของเรานะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นมะฮอกกานีนะคะ เน้นไปที่มะฮอกกานีนะคะ ลงเป็นแถวไปเลย ส่วนฝั่งฝั่งซ้ายก็จะลงหลากหลายนะคะ แต่ที่จริงน่ะเน้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม แต่มะพร้าวน้ำหอมของเราไม่สามารถขึ้นได้ ตายเรียบเลยค่ะ ทีนี้ก็เลยจะมาปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือ จะลงเป็นประประดู่ป่านะคะ ประดู่ป่าแคนาอย่างนี้นะคะ อันนี้กฐินเทพานะคะ กฐินเทพา กฐินเทพานี้โต โตดีมากนะคะ เกิดขึ้นได้ทุกพื้นที่เลย แต่ว่าในระยะต่อไปก็คือ ห้าปี หกปีก็คือจะเอาลงนะคะ ก็เลยจะไม่ปลูกเยอะ ก็จะเน้นเป็นประดู่นะคะ ส่วนยางนาไม่รอดนะคะ ยางนา <laughs> ยางนาของเราไม่รอดนะคะ โซนนี้ ดูไม่สวยเลย เห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้คือมะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานีหนึ่งปีหกเดือน ปีครึ่งนั่นเองนะคะ เขาโตได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นดินอย่างนี้นะคะ ดินลูกรังผสมดินทราย จะทำให้พืชไม่ ไม่สามารถโตได้ดี แต่ว่าพืชที่สามารถอยู่ได้ก็จะเป็นพวกกฐินเทพามะฮอกกานีนะคะ ส่วนยางนาไม่เหลือสักต้นเลยค่ะ โซนนี้นะคะที่ลงยางนาไปนะคะ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อุโมงค์ต้นไม้ของเรา ใกล้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ดั่งใจปรารถนาแล้วนะคะ อันนี้คือประดู่ป่านะคะ ที่เราลงแซมๆไว้เราต้องการรู้ว่าพืชชนิดไหนที่มันจะสามารถขึ้นได้ อ่ามะพร้าวน้ำหอมตายเรียบ <laughs> โซนนี้ห้าต้นนะคะ ไม่เหลือนะคะ แต่ก็ไม่สวยนะคะ ไม่น่าจะโต ปีนี้ก็เลยลงประดู่ป่าเพิ่มนะคะ ลงประดู่ป่าและต้นแดง อันนี้ทดลองต้นแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ประดู่ป่า เสริมประดู่ป่าเข้ามานะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ประดู่แดงนะคะ ประดู่แดงก็ไม่ค่อยโตนะคะ <laughs> เขาจะรอดไหมลุ้นเหมือนกันนะคะ รอดูว่าเขาจะลุ้นไหม เขาจะรอดให้เราไหมนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เป็นความจริงแล้วค่ะ ใกล้จะมีอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะ สวนป่าของเรานะคะ หญ้าก็เยอะหน่อยนะคะ หน้าฝนนะคะ ตัดไม่ทันนะคะ ค่อยๆทำไปแล้วกันเนาะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ